สวัสดีค่ะพี่น้องพอกินแล้วค่ะกับช่องสุดใจพากินพาเลาะมื้อนี้พามาเก็บข้าวเลยพี่น้อง ฝนกำลังสิตกมาเก็บซะแน่
สิมาทันแล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเก็บซะแน่เด้อ ฝนสิตกห้ามสุดใจพากินพาเลาะแล้วจ้า ฟ้ามาเลื่อมพี่น้องจนได้เก็บกลางคืนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อออกพรรษาพอดีพี่น้อง ฝนปฏิมาห้ามเข้าตากไว้พี่น้องเอ้ยเข้าเข้า เกี่ยวมันตากไว้ได้สองแดดพอดี เพิ่นเล่นบ้างบ้างอย่างก็บ้างผู้บ้างกระโปงโชว์ของได้เก็บข้าวเด้อพี่น้อง
เอาระบบเลย ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ค่ะ ขอลาไปเกาะข้าวต่อด้วยค่ะยันฝนตกห้า <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สุดใจพากินพาเลาะในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ